อ๋อพวกเราอยู่ใน Squid Game สวัสดีทุกคน ใครก็ตามที่เคลื่อนไหวจะถูกทำลาย ช่วยฉันด้วย
เราอยากไปหาแม่
เราต้องรีบหนีแล้ว วิ่งถ้าเธอทำได้เพราะเกมได้เริ่มขึ้นแล้วล่ะ หยุด
หยุด
เอาล่ะ
เขาอยู่ข้างหน้าฉันน่ะโอ้ฉันมีไอเดียแล้วฉันจะจี้เขาด้วยขนนกล่ะ
เออไม่นะ ไม่
ไม่นะ
เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว ชัดเลย ชัดเลย อ๋อเห็นแล้วล่ะ
โอ้ไม่
เธอถูกจับได้แล้ว เธอแพ้
เอาไม่ตาย ไม่นะ มันได้ผลนะ
เธอเป็นคนทำงั้นเหรอ งั้นก็มาต่อกัน ฉันจะให้บทเรียนเธอเดี๋ยวนี้เลย มันดูกันว่าเธอจะวิ่งได้ไงเมื่อผูกเชือกรองเท้าอยู่
โอ้
หยุด
ช่วยด้วยมันไม่ใช่ความผิดของฉันนะ
และเธอคือคนถัดไป
ฉันอยากชนะมากเลยอะ ไม่นะ
ต่อไป มันได้ผล แค่ก้าวสุดท้ายฉันก็ชนะแล้ว เย้ เราทำได้ ในที่สุด เย้ อะไรกัน ทำไมไม่มีใครเลย อ๋อ เข้าใจแล้ว ยินดีด้วย พวกเธอผ่านการทดสอบครั้งแรกแล้วล่ะ ภารกิจใหม่ เราต้องทำยังไงต่อ แปลกจังเลย
พวกเธอมีเวลาแค่ห้านาทีในการตัดรูปออกมา
โอ้ไม่นะ ต้องรีบแล้ว เธอไม่ชนะแน่นอน งั้นมาดูกัน ไอเดียฉันจะผลักเธอ และเธอทำคุกกี้พัง พระเจ้าได้ไง มันเป็นอุบัติเหตุ อย่าพาฉันไปเลยนะ เอามาให้ฉันดู ฉันถูกผลัก เอาคุกกี้ใหม่ให้ฉันเถอะนะ
เธอแพ้แล้ว
ไม่ เธอสมควรได้รับมันแล้วอย่าขี้แกล้ง
ไปกันต่อ
อะไรนะ ฉันต้องทำให้ได้ โอ้ ให้ตายเถอะ โอ้
ทุกอย่างโอเคไหมเกิดอะไรขึ้นน่าสงสัยเราต้องตรวจสอบกันแล้ว
โอ้
เอาคุกกี้มาให้ฉันดูสิ
เออ นี่
เธอแพ้แล้วล่ะ
ไม่ อย่า ไม่ มันได้ผล ได้เร็ว เร็วเข้า พวกเราทำเสร็จแล้วนะ ฉันก็เหมือนกัน เกือบแล้ว แปด เจ็ด ได้แล้ว เย้สำเร็จแล้วล่ะ ทำได้ดีมาก ตีมือหน่อย ฉันด้วย โอ้ว้าว มีฮอทดอกกี่อันกันเนี่ย เจ๋งจัง
What? พวกเธอมีเวลาห้านาทีในการกินทุกอย่างให้หมด
โอ้ นี่นะ อย่าขวางทางสิ ฉันไม่ปล่อยให้พวกเธอชนะหรอกนะ ฉันจะเป็นคนแรก อร่อยจังเลย จริงเหรอ งั้น เธอชอบกินซอสพริกตาบาสโกไหม ใส่ลงไปเยอะๆเลย เหลือแค่นิดเดียวแล้ว งั้นก็มาดูกัน เห็นด้วยเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย ซอสพริกมาจากไหนกัน ระวังด้วย จริงด้วย ฉันจะปิ้งฮอทดอกละ โอ้ไม่นะ ถูกไฟเผาหมดเลยอะได้ยังไงกัน ฉันขอโทษ ปากของฉันกำลังถูกไฟเผานะ โอ้ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ น้ำได้ช่วยได้ เออข้ายังชั่ว เฮ้ยหมดแล้ว ฮะน่าตลกมากเลย เย้พุงมาเริ่มเลย โอ๊ยทำไมถึงทำแบบนั้นนะไม่ใช่ที่ฉันนะ ฉันไม่อยากมีปัญหานะ พอที่ โอ๊ยฉันเปียกแล้วก็หนาวด้วยอะดีนะที่ฉันมีไดร์เป่าผมติดตัวตลอดเวลา โอ๊ย มันเปิดเต็มกำลังเลย จะอยู่ได้ยังไงเนี่ย มันห่วยมากเลยอะเฮ้ยเธอตลกจัง รีบหน่อยนะ ฉันก็ทำไม่ได้แน่ๆ ฉันจะกินถ่านได้ยังไงอะเอาล่ะ ฉันยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ชนะ
Okay.
ฉันต้องทำให้ได้คอยดูนะ น่าสยอง ฮอลลี่เป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งจริงๆเลย เราต้องกำจัดเธอแล้วล่ะ ฉันมีแผนแล้ว ฉันจะขโมยฮอทดอกของเธอมา แล้วก็โยนทิ้งไปเหมือนเธอโกงนะ อะไรนะเธอทำได้ยังไงอะ
Oh, man!
ไม่เลวเลย
สอง หนึ่ง หมดเวลาแล้วล่ะ มาดูกัน กินกันหมดเลยงั้นเหรอ แล้วใครชนะล่ะ
ฉันคิดว่าเธอไม่สังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะ
ตรงไหนอะฉันจะดูใกล้ๆ แล้วนี่คืออะไรกัน
ไม่ใช่ของฉันนะ
ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่ ต้องกินทุกอย่างให้หมดสิ เธอเป็นคนจัดฉากงั้นเหรอ มันก็แค่เกมนะ โอ้ว้าวภารกิจสุดท้ายแล้ว
ครั้งนี้ต้องวาดเกมละ
โอ้เจ๋งจัง
พวกเธอมีเวลาห้านาที
เยี่ยมงั้นเริ่มจากตรงไหนดีนะรอก่อนเถอะ ฉันจะใช้ดินสอสีดำ สุดยอด อะไรนะ
Oh, man!
ฉันไม่ยอมให้เธอชนะหรอกนะ แล้วฉันทำไงดีล่ะ รู้แล้ว ฉันมีกรรไกรอยู่ด้วย ฉันจะใช้มันทำลายแปรงของเธอซะเลย สุดยอดตอนนี้ก็มาพยายามให้ชนะนะ อะไรนะโอ้ไม่นะเธอทำลงไปได้ยังไงเนี่ย โอ้เดี๋ยวก่อนแต่ว่าแบบนี้ว่าได้สะดวกกว่าเดิมอีกนะเยี่ยมเลย อะไรกันโอ้ได้ไง งั้นเอานี่ไปเลย เอ๊ะฉันแพ้แล้วอะ แต่ว่าฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ฉันยังมีสีเหลืออยู่นี่
Yes!
ส่วนเธอก็เอานี่ไปเลย ไม่ แบบนี้แหละเป็นไงล่ะเย่ เธอนี่มันเลวจริงๆ
หมดเวลาแล้วล่ะ
โอ้ไม่นะเธอชอบภาพวาดของฉันไหม
เธอทำได้ดีมากเลย
ขอบคุณนะ ของฉันก็สวยเหมือนกันนะ
No.
ไม่สักนิดเลย
ไม่ เธอสมควรได้รับมันแล้ว เย้ฉันชนะแล้วล่ะ
ตอนนี้เกมเป็นของเธอ
โอ้ว้าวขอบคุณ ฉันฝันถึงมันตลอดเลยล่ะ เจ๋งจังเลยที่เล่นกับมันด้วยอะ
ฉันเห็นด้วย
ใช่แล้วชัยชนะ ตีมือกันหน่อย
ยินดีด้วยนะ
อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ช่องของเราด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆและตลกแบบนี้แล้วเจอกันใหม่